สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ดูเด็กๆเล่นกันนะคะ วันนี้แม่เหนื่อยแม่ไม่พาเล่นให้เด็กๆเล่นกันเองนะ อ่ะพี่ทองเอกทำไมลูก พี่ทองเอกจะอ้อนอะไรแม่ลูกหืม อ้อนอะไรแม่ครับ ครับอ้อนอะไรแม่ลูก ดูซิดูถุงทองกับพี่ทองทิวเล่นกันสิน่ะ ดูถุงทองกับพี่ทองทิวเล่นกัน ทองสร้อยวิ่งไปไหนละ อ่าอ่าทองสร้อยเล่นด้วยทองสร้อยเล่นด้วย แม่จะเอาทองกวาวกับทองสุกไว้ข้างนอกนะคะ เพราะว่า สองคนนั้นเขาจะติดสัตว์ก็เลยเอาออกไปก่อน ส่วนถุงทองกับ ทองสร้อยเขายังไม่ติดค่ะก็เลยเล่นกับ พี่ทองเอกกับทองทิวได้ ถุงทองออกมาลูกอย่าแกล้งอย่าแกล้งน้องมาออกมาเราอะ อย่าแกล้งทองสร้อยนะ ถุงทองเขาชอบแกล้งทองสร้อยค่ะ ไหนใครอยู่ในนั้น ใครอยู่ในนั้นใครอยู่ในอุโมงค์ ไหนใครอยู่ในอุโมงค์ลูก ไหนใครอยู่ในอุโมงค์โอ้พี่ทองทิว พี่ทองทิวอยู่ในอุโมงค์เหรอลูก ฮะ เอฟ ซี เห็นผมไหมครับ เอฟ ซี เห็นผมไหมครับ ขอบคุณครับ